สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้คุยกันในเนื้อหาของ สถิติหวย สามตัวบนนะครับของวันพุธที่ สิบหก เมษายนนะครับเด่นวันตามนี้นะครับเลขซึ่งผมให้เด่นก็มีหนึ่งเป็นมหาอุดนะครับหกก็ยังเป็นมหาอุดอยู่นะครับตามด้วยสี่ เก้าแล้ววงเล็บด้วยสาม สามนี่อยู่ในเรื่องของส่วนของ ลัคนาเวลานะครับซึ่งผมวางลัคนาเวลาไว้ที่ ราศีกรกฎนะครับสามตัวบนตามสถิตินะครับ ที่ออกมากที่สุดเนี่ยก็คือหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขแปดออกถึง ยี่สิบสี่ครั้ง นะครับหมายเลขเจ็ด ยี่สิบสาม หมายเลขสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเนี่ยออกถึงสามตัวนะคือหนึ่ง สอง สี่ออกถึงยี่สิบสองครั้งแล้วครับแล้วก็แปดออก เป็นอันดับหนึ่งนะครับคือสามตัวบนสามตัวบนอันนี้ก็จะคล้ายๆกับสามตัวของเอ่อ สองตัว สองตัวบนเหมือนกันนะครับคล้ายๆจากสองตัวบนนะครับ ทีนี้เรามาดูสองตัวบนสองตัวบนก็จะมี เจ็ด เป็น อันดับที่สิบสี่ นะครับก็คือ น่าจะประมาณอันดับสามส่วนแปดเป็น อันดับสองของสองตัวบนแต่แปดเป็นอันดับหนึ่งในสามตัวบน ก็คือแปดคาบเกี่ยวถึง สอง สองอันดับนะครับอันนี้คือสองตัวบนคล้ายๆกันนะครับส่วนหนึ่งและสองเป็น อันดับสองนะครับ ทีนี้ลองมาดู สองตัวสามตัวบนหน้านะครับสามตัวบนหน้าให้ดูเป็นจำนวนแล้วกันนะครับสามตัวบนหน้าจำนวนก็เป็น ก็คือ หนึ่งนะครับออกยี่สิบเจ็ดครั้ง เป็นอันดับหนึ่งคล้ายๆกับ หมายเลขหนึ่งของ สองตัวล่างแล้วก็สองเป็นยี่สิบสามนะครับ เป็นอันดับที่สามนะครับส่วนอันดับที่สองเป็นแปดแล้วนะฮะแปดก็จะเหมือนกับสามตัวบนเหมือนกันนะครับแต่สามตัวสองตัวบนเป็นแปดเป็นอันดับสองก็แปลว่าแปดอยู่ในสาม สามตัวบนและสองตัวบนนะครับ สองตัวบนหน้านะครับเลขหน้าส่วนเลขสามตัวบนตรงนี้แปดเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ เลขหน้าก็คือมีแปดเหมือนกันนะมีแปด มีหนึ่งมี มีแปดมีหนึ่ง สอง แปดนะครับหรือแปด หนึ่ง สองเป็นอันดับเรียงกันนะครับส่วนเลขหน้าสามตัวสามตัวท้ายนะครับ มันก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับมันก็จะมีจำนวนซึ่งเยอะมากก็คือดูที่มากที่สุดก่อนนะครับก็คือสี่ออกถึงเจ็ดสิบหกครั้งนะครับ ศูนย์ออกหกสิบห้า และสามออกหกสิบห้า หมายเลขห้านี่แปดสิบหกเลยนะหมายเลขห้าหมายเลขห้าหมายเลขสี่ ออกเยอะสุดนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือแปดสิบหกและเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก แล้วก็หกสิบห้า สองอันคือศูนย์ และสาม อันดับหนึ่งเป็นห้าอันดับสองเป็นสี่ก็คือห้า สี่ ศูนย์ สอง สองตัวบนกับ สามตัวบนเนี่ยเลขจะคล้ายๆกันเราก็ต้องมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างมีหนึ่ง สองเป็นอันดับ ที่หนึ่งคือสิบแปดครั้งนะครับแปดเป็นอันดับที่สอง สิบเจ็ดครั้ง ส่วนห้าและเจ็ดเนี่ยเป็นสิบสี่ครั้งอ่านะฮะเลขซ้ำกัน หนึ่ง หนึ่ง สอง สิบแปด แปดออกถึงสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ห้ากับเจ็ดออกสิบสี่ก็อันดับสาม และอันดับสาม สองตัวนะครับ สองตัวบนอ่าสามตัวบนตรงนี้นะครับ สามตัวบนก็จะมีแปดเด่นนิดนึงนะครับหมายเลขแปดเด่นเป็นอันดับหนึ่งและ อันดับสองของสองตัวบนนะครับอันดับที่สองเป็นเจ็ดอ่าเจ็ด เจ็ดกับแปดของงวดที่แล้วก็ออกมาแล้วข้างบนนะครับแต่เป็นต่างวันกันนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางก็โอเค เดี๋ยวลองแคปหน้าจอนี้เก็บไว้นะครับแล้วก็มาแคป หน้าจอของสองตัวบนด้วยนะครับแล้วดูเลขนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้สองตัวบน และอันนี้สองตัวสามตัวท้ายนะครับสามตัวท้ายแคปไว้นะครับ อันนี้สามตัวหน้านะครับ โอเคก็น่าจะแคป การเก็บไว้เรียบร้อยแล้วก็ดูกันไว้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูในส่วนเลขซึ่งผม ให้เป็นชุดคือชุดของ หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก สี่ เก้าตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวทำแบ่งไว้ให้ว่าในกลุ่มเลขพวกนี้เกณฑ์ในเมื่อมันมีสองตัวนี้แล้วถ้าเรานำเลขที่เด่นที่สุดเนี่ย นำเข้ามาใส่ในชุดนี้ว่า ชุดไหนน่าน่าสนใจถ้าเป็นชุดหนึ่งก็ให้เน้นที่ หมายเลขหนึ่งนะครับเช่นหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับแล้วก็ลองมาก็คือพวก หนึ่ง หกอะไรเงี้ยนะครับ หรือหนึ่ง สาม หก หนึ่ง สอง หก ดูเป็นสามตัวนะครับหรือหนึ่ง หก แปดอะไรแบบนี้นะครับว่ามันเป็นตัวสถิติซึ่งมันเยอะเราก็ดูสถิติตามเยอะของฝั่งนี้ด้วยนะครับซึ่งมันเป็น เลขข้างบนเนี่ยคือ สามตัวบนนะครับเช่นแปด เจ็ด หรือสี่ สอง หนึ่งนะครับเรียงตามลำดับนะครับในส่วนในชุดนี้เป็นของชุดหนึ่งนะครับทีนี้ลองอยู่ในชุดของชุดที่เป็นหกเป็นมหาอุด หกอะไรบ้างเช่นหก หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด นะครับซึ่งเลขเยอะนะครับเจ็ดก็เป็นอันดับที่สองอย่างเงี้ยหนึ่งก็เป็นมหาอุดเน้นชุดของหมายเลขหนึ่งถ้าชอบหนึ่งนะครับ หรือ ดูในส่วนของที่เป็น ชุดของ หมายเลขเก้านะครับ หมายเลขเก้าก็ดูว่าเก้าไหนเช่นเก้าหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับ หรือเก้าหนึ่งหกอ่าถ้าชอบ เราก็คัดเลขออกมาดูตามสถิติตรงนี้ไว้ก่อนทีนี้ในส่วนของ ของหมวดสี่ก็ดูอย่างนี้นะครับชอบสี่ก็หากชอบสี่ชอบหนึ่งชอบเจ็ดก็ดูตามสถิติหรือชอบแปดถ้าแปดเยอะสุด แล้วก็มีสองเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอันดับสามเช่นสี่ สอง แปดอย่างเงี้ยนะครับแปดเป็นอันดับหนึ่ง สองเป็นอันดับสาม นะสองเป็นอันดับสองในสองตัวบนเห็นไหม ก็ยังพอได้อยู่เช่นสี่ สอง แปดกลับกันนะครับซื้อสามตัวหวยรัฐบาลโอเคนะครับก็ให้ดูไว้เป็นแนวนะครับ ลองดูไว้เป็นแนวทางหวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับก็วันนี้ก็คุยกันประมาณนี้ นะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดี